สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ คุยกันเกมวันนี้ครับซิตี้ครับจะบุกไปเจอ บุกไปเจอกับผึ้งพิฆาตนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งเป็น อีกหนึ่งทีมครับน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นขึ้นมาแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับก็เคยมีตัวอย่างทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับในลีกสูงสุด อย่างช่วง สองสาม ปีก่อนก็จะมีทีมอย่างไบรตันนะครับก่อนหน้านั้น แล้วก็มาเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วครับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาและทำผลงานได้ดีมากอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งปีนี้ครับเป็นคิวของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผึ้งพิฆาตนะครับนี่คือทีมที่ รูปแบบการเล่นเอยหรือว่า แท็กติกของทางผู้จัดการทีมอย่างโทมัสแฟรงค์นะครับแล้วก็ลูกทีมของพวกเขานะครับสามารถเล่นได้อย่างเมามันนะครับ entertain แฟนบอล สามารถต่อกรกับ ทีมที่ลุ้นแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นทาง ลิเวอร์พูล เชลซีครับที่เคยเจอกันมาก็สามารถต่อกรกับพวกเขาได้นะครับ วันนี้ครับก็ต้องมาลองดูว่ามาเจอกับทัพเรือใบสีฟ้าของเราเบรนท์ฟอร์ดจะสามารถต้านทาน ทีมแชมป์เก่าเรือใบสีฟ้าของเราได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะไป preview นะครับเหมือนเดิมครับเราจะมาดูข่าวรอบรั้วเอติฮัดกันก่อนนะครับ ซึ่งครับมีข่าวของ อาทางเฟอร์รานตอเรสนะครับก็ official แล้วนะครับก็ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทางเว็บของสโมสร รวมไปถึงกูรูหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือในเมืองไทยนะครับก็ ลงข่าวและ confirm กันว่าตอเรสนะครับย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ครับโชคดีนะครับน้องชายนะครับซึ่งอาจจะเข้ามาอยู่กับซิตี้ได้แค่ฤดูกาลเศษๆนะครับก็อย่างน้อยก็มีความทรงจำที่ดีต่อกันนะครับก็เป็นอีกคนที่ เป็นดาวรุ่งที่น่าน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับสำหรับเฟอร์รานตอเรสขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือกนะครับ โชคดีนะครับน้องชาย มากันที่ข่าวที่สองครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทาง เซกิเบเกอริสไตน์นะครับผอ.กีฬาของเรานะครับก็ได้รางวัลผอ.ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งเป็นรางวัล ของ Globe Award นะครับซึ่งจัดขึ้นที่ดูไบนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็มี นักเตะ หรือกุนซือครับที่มีชื่อเสียงครับก็ได้รับรางวัลมากมายเลยครับอาทิเช่นอย่างทางคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับได้รางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็จะมีทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็ได้สองรางวัลเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลวานก็ได้มาราโดน่า Goal Scorer of the Year นะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลนักบอลยอดเยี่ยมแห่งปีซึ่งได้รับการโหวตจากแฟนๆใน TikTok นะครับก็คือ สองรางวัลนี้เลวัน เลวันได้ไปนะครับ รวมไปถึงทางคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ได้รางวัล ดาวซัลโวตลอดกาลนะครับที่หลังจากในช่วงปีที่ผ่านมานี้ครับที่ทางโรนัลโดนะครับก็ ทำประตูในทีมชาตินะครับขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งตลอดกาลแล้วนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด โค้ชยอดเยี่ยมครับเป็นของทาง โรเบโตมังชินี่นะครับซึ่งเป็นอดีตกุนซือเก่าของเรานะครับก็ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับหลังจากที่พาทีมชาติอิตาลีครับเข้าคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ครับที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีครับกองหลังยอดเยี่ยมก็จะเป็นทางเลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับนี่ก็อีกหนึ่ง คนสำคัญครับที่นำทัพอิตาลีครับได้แชมป์ยูโรที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับเป็นทาง จันลุจิดอมนาลูม่านะครับนักเตะยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพัน ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีทีมทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็คือเชลซีนะครับได้ไปนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ เชลซีครับได้รางวัลทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ สำหรับซิกิเบเกอริสไตน์นะครับของเราครับที่ได้รางวัลผอ.กีฬายอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่ง รางวัลนี้ครับก็เป็น อีกหนึ่งรางวัลที่การันตีฝีมือของทางซิกินะครับว่านี่คืออีกหนึ่งคนสำคัญนะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทัพเรือใบสีฟ้าของเรามาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าซิกิครับเข้ามา ทำหน้าที่ผอ.กีฬาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับก็ผลงานชิ้นโบแดงล่าสุดก็คือการคว้าตัวทางรูเบน ดิอาสนะครับเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ที่ ซัมเมอร์ที่แล้วนะครับที่ได้ดิอาสมา ทำให้ดิอาสนะครับสามารถเข้ามายกระดับแนวรับของซิตี้ครับที่เคยมีปัญหากลับมา ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญในการ ทำให้ทีมของเรานะครับกลับมาแข็งแกร่งนะครับ ซึ่งนะครับในวันงานก็ซิกิไม่ได้ไปรับด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นทางเฟอร์รานโซเรียโนนะครับหัวหน้าผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราไปรับแทนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผอ.กีฬาของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซิกิเบเกอริสไตล์นะครับยอดเยี่ยมมากครับตบมือให้หน่อยครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรมกันก่อนว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้จะมี ทีมไหนลงเล่นบ้างนะครับก็จะมีเลื่อนไปสองคู่นะครับก็คือทางคู่ของอาร์เซนอลกับวูฟนะครับแล้วก็ลีดกับวิลล่าถูกเลื่อนออกไปนะครับ วันอังคารนี่ครับก็จะมีอยู่สี่คู่ครับแข่งสี่ทุ่มสามคู่แล้วก็ตีสามหนึ่งคู่ครับ สี่ทุ่มครับก็จะมีทางพาเลซเจอกับนอริชนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับเจอกับสเปอร์นะครับวัตฟอร์ดเจอกับทางเวสต์แฮมนะครับนี่คือสี่ทุ่มของวันอังคารนะครับ แล้วก็มีลิเวอร์พูลครับเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็แข่งในเวลาตีสามนะครับ ส่วนคืนวันพุธครับก็จะมีทางเชลซีครับเจอกับทางไบรตันนะครับตีสองครึ่ง แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ อ่าก็จะเจอกับซิตี้เราครับเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับนี่คือคืนวันพุธส่วนคืนวันพฤหัสครับมีอีกสองคู่นั่นคือเอเวอร์ตันนะครับเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับตีสองครึ่งนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับทางเบอร์ลี่ครับตีสามสิบห้านาทีนะครับนี่ก็คือโปรแกรมนัดที่ยี่สิบในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาเช็คตารางคะแนนล่าสุดกันก่อนว่าสถานการณ์ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรา มาดูคร่าวๆกันก่อนครับซิตี้เราครับเป็นจ่าฝูงครับสิบเก้านัดครับสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับอันดับที่สองยังเป็นลิเวอร์พูลครับแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าซิตี้นะครับสิบแปดนัดสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเชลซีอันดับที่สามนะครับสิบเก้านัดสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับตอนนี้ครับอาร์เซนอลครับขึ้นมาอยู่ top four ครับก็สิบเก้านัดสามสิบห้าแต้มนะครับสเปอร์ครับสิบหกนัดยี่สิบเก้าแต้มนะครับสเปอร์นี่ก็ยังแข่งน้อยกว่าเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ยังจะมีโอกาสที่จะแซงอาร์เซนอลได้อยู่นะครับ เวสต์แฮมนะครับสิบแปดนัดยี่สิบแปดแต้มนะครับก็เวสต์แฮมก็ขุนค้อนของทางเดวิดมอยก็ดูแผ่วลงไปนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่เสมอกับ นิวคาสเซิลนะครับก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมียี่สิบแปดแต้มเท่ากับทางเวสต์แฮมนะครับ วูฟแฮมตันนะครับสิบแปดนัดยี่สิบห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่แปด ไบรตันครับอันดับที่เก้าครับสิบเจ็ดนัดยี่สิบสามแต้ม แล้วก็อันดับที่สิบนะครับก็เป็นทางเลสเตอร์นะครับยี่สิบสองแต้มนะครับ ส่วนทีมของทางสเวนเจอร์แลนด์ครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบสองแต้มเท่ากับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนท้ายตารางนะครับสามอันดับโซนตกชั้นก็เป็นทางเบอร์ลี่ครับอันดับสิบแปดนะครับสิบห้านัดสิบเอ็ดแต้มนะครับนิวคาสเซิลนะครับสิบเก้านัดสิบเอ็ดแต้มครับนิวคาสเซิลนี่แย่กว่าทีมอื่นเลยนะครับแข่งสิบเก้าแข่งครบทุกนัดเลยนะครับมีแค่สิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นทางนอริชซิตี้นะครับสิบแปดนัดมีสิบแต้มนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผม เอาละครับคราวนี้ครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่ครับก่อนที่จะลงสนามนะครับ มาดูเจ้าบ้านนะครับอ่า ผึ้งพิฆาตนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับก็มีตัวเจ็บเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง แซนก้านะครับคริสโตเฟอร์เอเยอร์นะครับเดวิดลาย่านะครับชาลีกูดแล้วก็ ฟุส โฟซูเฮนรี่นะครับ รวมไปถึงทางจอร์จ ดาซิวานะครับนี่คือนักเตะที่บาดเจ็บนะครับไม่ลงลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็มีทางคริสเตียนโนกานะครับนี่ก็ติดโทษแบนนะครับมีใบแดงนะครับติดใบแดง แล้วก็มีอีกสองคนครับที่ต้องเช็คความฟิตในเกมนี้อย่างนิโกเฮนรี่นะครับไบรอัน เอ็มเบียโมนะครับนี่ต้องเช็คความฟิตส่วนทางวิตเตอรี่เยนเน็ตนะครับกับจูเลียน ยินเวียนะครับสองคนน่าจะติดโควิดนะครับสองคนนี้ลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับก็ จอห์นสโตนครับเจ็บไปนะครับก็ลงเล่นไม่ได้แน่นอนครับก็ ตอนนี้อย่างทางคายวอลเกอร์กับโรดรี้นะครับสองคนก็ติดโควิดนะครับไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนนะครับ เกมนี้ครับแน่นอนว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะมีการ rotation นะครับเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า น่าจะพักครับเพราะว่าโปรแกรมช่วงนี้ถี่เหลือเกินนะครับ นาธานอาเก้ครับน่าจะได้รับโอกาสนะครับลงสนามเป็นตัวจริงบ้างนะครับรวมไปถึงแดนหน้าอย่างพวกกาเบรียลเจซุสนะครับนัดก่อนก็ไม่ได้ลงรวมถึงสองคู่หูครับคู่แสบขุนแผนอย่างทางฟิลโฟเดนกับแจ็คกิริตครับมีโอกาสน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงครับนัดนี้ เรามาดูครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งคู่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับของโทมัสแฟรงค์นะครับระบบ สาม ห้า สอง นะครับก็จะประตูก็จะเป็นทางอัลวาโรเฟนันเดสนะครับแล้วก็ สามเซนเตอร์ครับเป็นทาง อีธานพิกนอกครับแล้วก็พุตตุสเยนสันนะครับรวมถึงทางโซเลนเซนนะครับนี่คือสามเซนเตอร์นะครับ วิงแบ็กขวาเป็นซิกี้กาโนตนะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นโดมินิกทอมสันนะครับ สามมิดฟิลด์ครับเป็นทางแซนดอนบาติสนะครับ แล้วก็มีทางแฟรงค์โอเยกานะครับรวมถึงทาง ซามันกอตดอสนะครับนักเตะจากอิหร่านนะครับตัวนี้ กองหน้าคู่ครับจะเป็นทาง โยอินวีซ่านะครับคู่กับทางอีวานโทนี่นะครับที่เป็นอีวานโทนี่ก็เป็นดาวซัลโวประจำทีมครับยิงในพรีเมียร์ลีกไปสี่ลูกนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับเอดิสันโมราเอสครับผู้รักษาประตูครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ต้องใช้จอกันเซโลกับเร็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเซนเตอร์แบ็กครับน่าจะเปลี่ยน อ่าจริงๆครับก็ทางดิอาร์นะครับมีโอกาสที่น่าจะได้พักเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าโดนใบเหลืองก็จะลงเล่นนัดที่เจออาร์เซนอลไม่ได้นะครับแต่ทางอตอนนี้ฮูสกอร์ก็ให้จับทางดิอาร์ครับคู่กับทางนาธานอาเก้นะครับ มิดฟิลด์สามคนครับยูคายกุนโดกันนะครับเฟร์นันโยแล้วก็เควินเดอบรอยนะครับสามประสานแนวรุกครับริยัตมาเรสครับกาเบรียลเจซุสแล้วก็ทาง ฟิลโฟเดนนะครับด้านนี้แบร์นาร์โดซิลวาครับก็น่าจะได้พักบ้างนะครับสำหรับ นี่คือสิบเอ็ดตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งคู่นะครับ สำหรับ head to head นะครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับนี่ไม่ไม่รู้ว่าทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ไปอยู่ที่ไหนมานะครับก็ยังไม่เคยเจอกับทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับเพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เพิ่งได้ขึ้นชั้น มาอยู่ในลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรนะครับก็ มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะอยู่คนละโซนคนละ ลีกกันก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าทางทำไมพวก เอฟ เอ คัพหรือว่า คาราบาวคัพทำไมถึงไม่ได้เจอกันก็ไม่รู้เหมือนกันครับตรงนี้ก็สถิติของทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็ รูปเกมนะครับแน่นอนว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดนะครับถือว่าเป็นทีมที่มี เกมรุกที่รวดเร็วนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถต่อกรเจอกับนัดที่เจอกับทั้งเชลซีก็ลิเวอร์พูลได้แบบไม่กลัวไม่เกรงกลัวทีมยักษ์ใหญ่ของลีกอังกฤษเลยนะครับ โทมัสแฟรงค์ครับผู้จัดการทีมของพวกเขานะครับเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งกุนซือหนุ่มครับที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็มี passion ที่ ละม้ายคล้ายคลึงกับทางเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับสำหรับโทมัสแฟรงค์ แน่นอนว่าพวกเขาครับก็ตามระบบครับการเล่นของพวกเขาก็น่าจะมา เน้นรับนะครับแล้วก็รอโอกาสสวนแบบ เน้นๆนะครับเพื่อที่จะยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับส่วนซิตี้ของเราครับก็ เหมือนเดิมครับก็ เริ่มเกมมาแน่นอนว่าเป๊ปต้องสั่งลุยแน่นอนนะครับเพราะว่าที่เป็นโอกาสที่จะ โกยแต้มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทิ้งห่างนะครับหากว่าทางลิเวอร์พูลหรือทางเชลซีสะดุดนะครับก็ เราก็จะสามารถที่จะทิ้งห่างพวกเขาได้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็แต่ก็อยาก มาพูดคุยมาพบเจอกับแฟนๆของ DEER ETIHAD นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปที่ ซิตี้เราครับจะเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับวันนี้ครับผม DEER ETIHAD ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ